เจ้าฟื้นแล้วเหรอ ท่านหมอมาตรวจดูให้แล้ว ยังต้องพักผ่อนให้มาก
ขอบคุณใต้เท้าที่ช่วยเหลือ
ใบหน้าของเจ้า เจ้าจำข้าไม่ได้แล้วจริงเหรอ
ข้าน้อยแตกต่างกับใต้เท้าราวฟ้ากับดินไหนเลยจะกล้า ท่านคงจำคนผิดแล้ว
เจ้ายังไม่ทันดูให้ดี รู้ได้อย่างไรว่าจำผิด
ฮันเย่ช้าๆหน่อย
รีบตามเข้ามาสิ
เป็นเขาเองเหรอ ใต้เท้า ข้าไม่รู้จริงๆว่าท่านพูดอะไรอยู่ ท่านต้องจำผิดคนแน่ๆ
เช่นนั้นจี้หยกของเจ้าอันนี้ล่ะ จี้หยกอันนี้เป็นของคนที่ข้าเคยรู้จัก หากเจ้าไม่ใช่คนที่ข้าตามหา เช่นนั้นสิ่งนี้คงขโมยมาสินะ
จี้หยกอันนี้ข้าเก็บได้ระหว่างทาง
เก็บได้เลย
ใช่แล้ว ข้าน้อยเก็บมาจริงๆ แต่ว่าในเมื่อใต้เท้าบอกว่านี่เป็นของคนที่ท่านรู้จัก เช่นนั้นรบกวนใต้เท้าคืนให้เจ้าของเดิมด้วยเจ้าค่ะ
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง